ตอนนี้มันตีหนึ่งกว่าอาม่ายังไม่นอน
แล้วเรือทำมาหาเบื่อจังเอก
ก็รออาม่าขึ้นไปนอนไงจะได้ไปอาบน้ำ
โอ้โห
ไม่งั้นเดี๋ยวเกิดอาม่าเดินไปไหนไม่รู้เรื่องเลย
บ้านปิดอยู่แล้วจะไปไปออกไปไปยังไง
แหมแรงดีเปิดประตูได้เลยน่ะ รออาม่าไปนอนไง อาม่าไม่นอนก็จะไปอาบยังไงอะ
กวนนอนแล้วเพิ่งลงมานี่นะ
ก็ <laughs> สลับวันแล้วเนี่ยไอ้สลับกลางวันกลางคืนแล้วเนี่ย
นอน นอน นอนเบื่อข้างบนจะลงมาลงมาข้างล่าง
เบื่อข้างบนอะไรเพิ่งจะตีหนึ่งกว่าเอง เนาะ เพิ่งตีหนึ่งกว่าเอง
หนึ่งกว่าหรือสองกว่า
ตีหนึ่งครึ่ง
ก็ดีแล้ว
ตีหนึ่งครึ่งเนี่ยนะยังดีแล้วเหรอ
พอแล้ว อืม
คนอื่นไม่ต้องนอน
จะจะได้
<laughs> จะได้ไม่ต้องนอนกันใช่ไหม
จะได้ นอน